สวัสดีครับผม มื้อนี้เข้าสวนพี่น้อง นี่ปิ้งกบ นี่ปิ้งกบ ปิ้งกบมาป่นกิน เข้าสวนมื้อนี้ มาเบิ่งไอ้แผงโซลาร์เซลล์ทำงาน โอ้ย ควันหน่อย โอ้ย เพื่อสิได้กินบ่ได้ยาก ยากแน่ กบเลี้ยงไว้ อะไรวะ 100 กับ 200 กว่าตัวนี่แหละกบ เลี้ยงไว้ขายจนเบิดแล้วล่ะ โอ้ย ควันหน่อย เข้าสวน เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวผมจะไปหารีวิวไอ้ชนบทแถวบ้านนอกนะ รีวิวภายตามหมู่บ้านนะ วิถีชีวิตตามหมู่บ้านนอก คนไทย คนไทยตามชนบท วิถีชีวิตบ้านๆ นะ ขนบธรรมเนียมประเพณี มาเบิ่งไอ้สวนผมกัน เขาสิขุด